สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะไคโดใกล้จะเข้าสัมภาษณ์แล้วนะคะ และนี่คือเบื้องหลัง <laughs> ของการสัมภาษณ์นะคะ อันนี้คือดาราท่านหนึ่งของเรานะคะ เขาก็มานั่งรอ <laughs> เพื่อที่จะสัมภาษณ์แล้วนะคะ ดาราพร้อมหรือยังคะ คุณไคโดพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเหรอคะ พร้อมหรือยังอะ คุณไคโดพร้อมแล้วใช่ไหมคะ พร้อมแล้วเรามาให้สัมภาษณ์กันเลยไหมคะ อืมขาว ยังไงคะคุณไคโด วันนี้คุณไคโดรู้สึกตื่นเต้นไหมคะ คุณไคโดคะ คุณไคโดรู้สึกยังไงบ้างคะ ค่ะวันนี้ก็ไคโดนะคะ ก็จะมีมานักข่าวมาสัมภาษณ์นะคะ จากอมรินทร์ทีวีนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ให้พื้นที่สื่อแก่ไคโดแล้วก็แม่ไคโดนะคะ วันนี้ดาราท่านหนึ่งของเรานะคะ ได้เตรียมตัวพร้อมแล้วที่จะออกข่าว เอาไคโด ดาราท่านหนึ่งและนี่นะคะคือเบื้องหลังของเราเองนะคะ คุณพร้อมหรือยังคะเนี่ย คุณพร้อมแล้วใช่ไหม พร้อมแล้วก็ลุกเลย ลุก <laughs> ออกไม่ได้นะคะ และนี่โซฟานะคะ ก็เป็นฝีมือของไคโดตอนเด็กๆนะคะ แล้วหนูจะออกได้ไหมไคโด ดาราของเราพร้อมแล้วนะคะ วันนี้ นั่งลงลูกนั่งลง นั่งรอ โอเค เก่งมาก ไคโดเก่งมาก นั่งรอก่อนนะ นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ นั่งรอก่อนนะ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งทีมข่าวจะโทรมาแล้ว นั่งรอก่อนนะ โอเคไหมครับ เอ็นดู เอ็นดูความตั้งกล้องของ <laughs> เอ็นดูความตั้งกล้อง แล้วก็เอ็นดูความนั่งรอนะครับไคโดนั่งรอ วันนี้ต้องเช็ดขี้ตานะคะ วันนี้มีขี้ตาเปล่าแม่เช็ดก่อนเร็ว ดูจะได้ออกข่าวรอๆแล้ว มาดูก่อน เอ้า มาดูหน้าก่อน เร็ว ดูขี้ตาก่อน เช็ดขี้ตาก่อนมีหรือเปล่า โอเค มีนิดหน่อย เดี๋ยวแม่เช็ดให้นะ โอเคนะ โอเค พร้อมแล้วนะ ไปกันเลย ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากติดตามน้องไคโดที่ทางช่องอมรินทร์ทีวีด้วยนะคะ เดี๋ยวจะแจ้งวันอีกทีนึงนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบาย